จริงๆ เรื่องมันเกิดตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ เวลาประมาณสักบ่าย 3 โมง คือรถของเราเนี่ยขับมาจาก BTS สีเอี่ยมนะคะ
ครับ
แล้วก็มาจอดทำธุระในร้านแห่งเนี้ย
ครับ
ปกติเราจะมาร้านตรงนี้เป็นประจำเกือบทุกวันอยู่แล้ว เพราะว่าเรามีอะไรบางอย่างที่จะทำในนี้แหละค่ะ ดังนั้นเด็กปั๊มน้ำมันหรือแม้แต่เด็กของร้านตรงนี้จะรู้จักเรา
ครับ
ค่ะ ทีนี้เสร็จแฟนก็จอดรถในช่องที่ให้จอดนี่แหละเป็นณเวลานั้นนะคะเป็นช่องเดียวที่อยู่ในร่มแล้วก็ว่างเนาะ ก็จอดรถตรงนั้น แล้วก็แก ก็ลงไปทำธุระ เราอะค่ะที่เป็นผู้หญิงขี้เกียจก็นั่งรออยู่ในรถนั่งเล่นมือถืออยู่เสร็จปุ๊บสักพักอะค่ะ ก็มีคนเดินมาชนกระจก ตึ้มอ่ะ
กระจกอะไร
กระจกรถยนต์เป็นกระจกมอง
กระจกมองข้าง
กระจกมองข้างขวาหรือซ้ายฮะ
ข้างฝั่งขวา ฝั่งขวามือใช่ค่ะ
ครับผม
ฝั่งคนขับ เสร็จปุ๊บ ก็ เราก็อ้าว คือมันสังเกตเห็นแล้วแหละ เพราะว่า
คุณอยู่ในรถเหรอ
เป็นใคร
ใช่ค่ะ เรานั่งอยู่ในรถใช่
อ๋อนี่นั่งรถแฟนไม่อยู่
ใช่ค่ะแฟนไม่อยู่แฟนไม่เห็นนะคะ
ครับ ครับผม
ตอนนั้น
ครับมาเล่า
ไม่ได้เรียกเขาเลยไม่ทันเรียก
ไม่ ไม่คือ
ผมไม่แสดงตัว
ไม่แสดงตัวเพราะกลัวค่ะกลัว
ผมล็อกประตูรถไว้ทุกครั้งเวลาลงรถคือให้แฟนอยู่ในรถ
อ๋อครับมาเล่าต่อฮะ
ประมาณแล้วผมก็ห่างอยู่ประมาณสัก10-15 เมตรไม่เกินนี้
ครับเดี๋ยวให้แฟนเล่า
ค่ะ
หญิงเล่าต่อเลยครับ
ก่อนนะผู้หญิงเล่าต่อครับ
ค่ะ ทีนี้พอเราเห็นว่าเป็นผู้ชายใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ ใส่เสื้อแขนยาวอ่ะเราก็กลัวค่ะ ก็เลยไม่ได้โวยวายไม่ได้มาอะไรเนาะก็นั่งสังเกตเงียบๆสังเกตรูปพรรณสันฐานเขาอะค่ะ ว่าเขาเป็นอะไรยังไงบ้างเขาจะไปตรงไหนอะไรเงี้ย แล้วก็สักพักหนึ่งเขาเท่าที่สังเกตนะตอนที่นั่งในรถอะนะคะเขาไม่ได้มีความกังวลกระวายใจ จะมองหาว่าเป็นรถของใครอ่ะเสร็จปุ๊บเขาก็จับกระจกมาแล้วก็เสียบคืนที่เดิม แล้วก็เดินเข้าไปในร้าน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับผม
มันจับเสียบเข้าไปที่เดิมได้
ใช่ใช่ใช่
ที่มันเป็นเป้าหรือเป็นอะไรหรือเป็นอะไรทำไมมันถึง
เป็นขายึดกระจกครับ ขายึดกระจกมันหัก
พี่คิงไม่พูดพี่คิงขอไปพี่คิงให้ผู้ชายขึ้นเวลาเขาเสิร์ฟ
พูดเลยครับ พูดเลย
เป็นขารถกระจกหักนะครับเป็นขายึดกระจกหักแต่ตัวกระจกก็ไม่ได้หัก
ครับ
สภาพกระจกยังดีอยู่แต่ขาเนี่ยขายึดเนี่ยซึ่งมันรับน้ำหนักเนี่ยมันหักลงไป
แล้วตกลงพื้น
ตกลงแต่ลงไม่ลงพื้นเพราะมันมีสายห้อยอยู่
มีสายเกี่ยวอ๋อ
มันเป็นกระจกไฟฟ้ามีสายห้อยอยู่ครับ
รถรุ่นอะไรฮะเนี่ย
เป็นโตโยต้าวีโก้ครับปี 2008 ครับ ครับ ซึ่งเราก็ใช้งานมาตลอดครับมันก็ใช้งานได้ปกติหักเข้าผมก็หักเข้าหักออกปกติมันก็ไม่เป็นอะไรเพราะวันนั้นไปส่งน้องก็ไปส่งน้องกลับมาจากสถานีสีเอี่ยมแล้วก็กลับมาจอดที่นี่ แฟนนั่งอยู่ในรถผมก็จะล็อกรถประจำล็อกรถตลอดนะถึงจะอยู่ใกล้ๆกันนะผมมาทำงานอยู่ใกล้ๆห่างกันประมาณไม่เกิน10 เมตรอ่ะ
ครับ
ประมาณนั้น
ซึ่งเราไปทำภารกิจธุรกิจที่ตัวนี้ประจำอยู่แล้ว
มาทุกวันครับโดยเฉลี่ยผมจะมาทุกวันอยู่แล้วทางผู้จัดการทางอะไรต่าง
ทุกวันอยู่แล้ว จอดช่องเดิมประจำไหมตรงนี้หรือว่าแล้วแต่ว่างตรงไหนเราก็จะจอด
ไม่ใช่ประจำครับแต่วันนั้นน่ะเป็น ช่องนั้นคือว่างเพราะแฟนมาด้วยแล้วผมจะปิดรถไว้ไม่ได้สตาร์ทรถไว้มันร้อนก็จอดตรงนั้นมีร่มแล้วเป็นช่องจอดช่องเดียวแล้วมันติดกับทางเดินทางเข้าของห้าง
ครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ก็คือแฟนพี่ก็เห็นเหตุการณ์ว่ามีใครพูดง่าย
เห็นเหตุการณ์ครับผมใช่ครับผมแต่เขาออกมาไม่ได้
ถึงแม้จะสวม ถึงแม้เขาจะสวมเสื้อคลุมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผม
ใส่มงใส่แมสอะไรแต่ว่าเราจำตำหนิรูปพรรณสันฐานแล้ว
เออใช่ค่ะ
อ่ะ
ใช่ครับ
ตอน
เดี๋ยวผู้หญิงพูดต่อ
นั้นเขาใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ
ครับ
ใส่เต็มใบด้วย
ค่ะแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวถามว่าเรารู้จักเขาไหมเราไม่รู้จักนะเราเห็นชายเสื้อ เราก็พยายามสังเกตว่าเป็นคนประมาณไหนใช่ไหมคะรูปพรรณสันฐานแล้วก็เสร็จปุ๊บพอคนที่ชนนะคะเดินเข้าไปข้างในร้านเราก็โทรบอกแฟนว่า
ชนนี่เขาใช้ตัวชนใช่ไหมเขาเดินแล้วชุดชน
เออ เรา
เขา
เขามายังไงเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาหรือขับรถมา
วิ่งหรือยังไง
อ๋อโอเค
ขออนุญาตครับ ทีนี้คือเขามาจอดรถเนี่ย หน้าห้างมันเป็นทางลาดเพื่อให้รถเข็นลงตรงนั้นมีป้ายห้ามจอดเป็นสัญลักษณ์กากบาทห้ามจอดเข้าไปจอดรถตรงทางเข้าห้างเสร็จปุ๊บพอเขาจอดรถปุ๊บเขาเดินตรงๆไม่ได้เขาก็เลยเดินเบี่ยง
มองกล้อง
เขาเดินเบี่ยงออกมาข้างด้านซ้ายแล้วด้านซ้ายเรารถเราจอดอยู่พอดีไหล่เขาเนี่ยมาชน เหมือนแกเบี่ยงปุ๊บมันไหลชนประมาณเนี้ยครับ
ครับ
โอเค
จนกระจกหักลงมา
แล้วก็หัก
ใช่ครับผมหลุดลงมาแล้วก็จับเสียบเข้าที่เดิม
อ่ะ คุณยินเอาต่อผลกระทบเรื่อง
แล้วก็เสียที่เดิม
ใช่ครับผม
นี้เป็นเพราะอะไรที่เราโดนน่ะเล่าให้ฟังหน่อย
คือคือ
เกิดปัญหาอะไร
แก้ปัญหา
ค่ะ
มันมีดราม่าอะไรเนี่ยดราม่าในโซ
ที่เราโดนน่ะมีดราม่ามี
อ่าใช่
เชียล
อะไรโซเชียล
ใช่
เอา
ยังไง
ประเด็นคือมันมีดราม่าเพราะว่าเออเรา
เหตุเกิดวันที่
เรา เหตุเกิดวันที่11
11
11สิงหา 68
สิงหาคมเวลาประมาณบ่าย 3 โมงอะนะคะทีนี้เสร็จพอเราตามตัวเขาเจอแล้วเขาจำนนด้วยหลักฐานเพราะว่าเราเห็นใช่ไหมคะว่าเป็นเขาอะไรเงี้ยอ่า
เข้าไปก็พร้อมกันสองคนเลยไหมหรือว่าคุณผู้หญิงเข้าไปคนเดียว
เออ ไม่ไม่ไม่
เข้าไปตามอ๋อ
ผมก็เข้าไปคนเดียวก่อน
เข้าไปที่ร้านเขาตามไปที่ร้าน
ตอนนั้นพอรู้ว่าเขาบอกว่าหน้าตาแบบนี้ใส่หมวกอย่างนี้ผมก็วิ่งเข้าไปตามแต่หาไม่เจอก็ออกมาอีกรอบหนึ่ง ครับ
ที่จำได้เพราะว่าเขาจอดรถขวางทางลงรถเข็นแล้ว มีพี่ผู้หญิงพนักงานเขาแหละแบบเรียกเฮ้ยแกมาเอารถย้ายก็เลยได้รู้ว่าอ๋อคนนี้แหละคือคนที่เดินชนกระจกรถเรา
ครับผม
จำได้ตรงนี้ อะค่ะอันนี้ข้ามไปทีนี้เสร็จปุ๊บพอเราเหมือนกับว่าเรารู้แล้วว่าเขาเป็นใครเราตกลงกันแล้ว เหมือนกับว่าณเวลานั้นนะเราคิดว่าเขาอะโอเคแล้วกับเขาเรียกอะไร
คือเข้าไปเคลียร์กันในห้างแล้วเข้าไปคุยในห้างตอนแรกเขาไม่ยอมรับนะครับไม่ยอมรับว่าเป็นคนชนจนกระทั่งผมเป็นคนบอกว่าแฟนพี่นั่งอยู่ในรถเห็นเหตุการณ์ว่าน้องชนนะ
อืม
เขาถึงมีความรู้สึกว่าเหมือนจะยอมรับเขาบอกว่างั้นเดี๋ยวผมจ่ายสิ้นเดือนนะประมาณนี้เราไม่ได้ติดใจอะไร
อ๋อ ก็เข้าไป
คุยดีๆใช่
ตามคนน้องคนที่ชน
อ่า
ใช่ค่ะ
ที่เดินชนใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็มีการพูดคุยเจรจาตกลงกัน
คุยประมาณนี้ใช่ค่ะ
ครับผม เบื้องต้นเนี่ยเข้าไป
เรื่ องค่าเสียหายใช่ไหมที่คุยกัน
ครับผมเข้าไปเพื่อ
เขาก็ยอมรับว่าเขาชน
เขาสุดท้ายเขายอมจำนวนได้หลักฐานแหละด้วยพยาน
จำนวนด้วยหลักฐานแล้วค่ะ ด้วยพยานใช่
เขาถึงยอมรับ ครับแต่แรกเขาไม่ยอมรับนะครับเขาเฉยๆนิ่งๆอะไรประมาณนี้
ก็ไปคุยกันที่ในห้างกันใช่ไหม
ในเคาน์เตอร์ตรงนั้นเลยมีอยู่คนอยู่ประมาณ 3 คน
เคาน์เตอร์ในร้านตรงนั้น
4 คนยืนอยู่ตรงนั้นมีพยานอยู่ครับครับผม
มีพยาน รู้ยืนอยู่ แต่ว่ามีการไปลงประจำวันอะไรกันไหม
ตอนนั้นยังไม่ได้มีลงประจำวันอะไรเพียงแต่ว่าโอเคเขาเมื่อเขายินยอมว่าโอเคจะชดใช้เราก็ยินดีแล้วก็บอกโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพี่ไป
ครับ
ยังไม่รู้ราคามันราคาเท่าไหร่เดี๋ยวขอไปหาราคาก่อนสำรวจก่อนว่ามันราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
สำรวจก่อน
นะครับแล้วก็
มีประกันไหมครับ
รถมีประกันชั้น3ครับ ซึ่งมันเป็นรถคนชนรถเนี่ยเขาจะไม่รับรองเขาจะไม่รับประกันเขาให้ตกลงกับคู่กรณีเลยประมาณนี้ครับผม
ก็ไม่ให้เกียรติ ให้เจรจาคุยกันเองเลย
ใช่ครับผมเมื่อตกลงแล้วโอเคก็ผมก็แลกไลน์กับน้องคนที่คู่กรณีเนี่ยไว้
ครับ
ว่าเดี๋ยวยังไงพี่ได้ราคาแล้วเดี๋ยวพี่ส่งมาให้นะ
อืม
ซึ่งราคาเนี่ยพี่ไม่เอามือหนึ่งอยู่แล้ว เพราะรถพี่เก่าแล้วล่ะ
เราก็บอกเขาดีๆ
บอกเขาดีๆนี่แหละพี่ไม่เอามือหนึ่งหรอก
เขาโอเคไหม
เขาก็โอเคครับ
เขาโอเค
เขาโอเค
โอเคก็มันก็น่าจะโอเคนะ
ใช่ใช่มันน่าจะจบ
ใช่ครับผม
แล้วมันเป็นไปดราม่าในโซเชียลกันใหญ่
น่ะเนี่ยเรา
ตรงนี้
อ่าโอเค
ต้องเล่าให้เขาฟังว่าด
ราคาแรกเท่าไหร่
หลังจาก
ราม่าในโซเชียลอ่ะ
คือตอนนั้นน่ะมีในช่วงนั้นน่ะที่ตกลงกันอยู่ในห้างนั้นมีน้องคนหนึ่งมาถามราคาว่าราคาเท่าไหร่เบื้องต้นเราได้สืบราคามาบ้างแล้วเราแต่มันเป็นมือหนึ่งอ่ะราคามือหนึ่งคือ
ครับ
4,900 แต่เราบอกเฮ้ยมือหนึ่งไม่เอามันแพงเรามันแพงเราสงสารน้องเฮ้ยเดี๋ยวผมไปหามือสองดีกว่าเดี๋ยวไปหาเชียงกงเนี่ย เดี๋ยวยังไงได้ราคาแล้วเดี๋ยวพี่บอกอีกทีนึงนะ ประมาณนี้ แล้วก็ขอแลกเบอร์แลกไลน์กันไว้โอเคแล้วเราก็ออกมา
แต่แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าน้องอีกคนหนึ่งนั่นคือใครเขาเหมือน
พนักงานผู้หญิง
น้องพนักงานผู้หญิงเป็นเพื่อนเขาเขาถามว่าจริงๆทะยันทะยมันราคาเท่าไหร่
เป็นเพื่อนเขา อ๋อ
จริงๆเราไม่อยากบอกนะ
เขาก็มาช่วยคุย
ประมาณนั้นครับ
ใช่เขากลัวเพื่อนเขา
ใช่
จะไม่สามารถจ่ายได้
บอกเพื่อนเขาไม่มีตังอะไรเงี้ยอุ้ยพี่ไม่เอามือหนึ่งหรอกรถพี่เก่าแล้วหลายปีแล้วเอามือสองมาใช้งานก็พอแล้วประมาณนี้แลกไลน์กัน
ใช่
แล้วยังไงต่อครับ
เสร็จปุ๊บ แล้วไปหาร้านหาหลายร้านจนกระทั่งได้ร้านที่มันราคาลดลงจาก 2,500 2,500 แล้วสุดท้ายได้ 1,800 1,800 เราก็รีบไปเลยเพราะว่าร้านมันจะปิดแล้ว ก็รีบไปเลยไปที่เชียงกงบางนา
ส่ง
ใช่
ไปส่งบางนา
เชียงกงบางนาครับแล้วก็ไปเปลี่ยนให้เขาทั้งค่าแรงทั้งอะไรเบ็ดเสร็จตรงนั้นอ่ะ
ได้
1,800 มีบิลมีต่างๆมีหนังสือไอโอนเรียบร้อยแล้วเสร็จปุ๊บก็รีบส่งไลน์ไปให้น้องเขาทันทีเลย
วันเดียวกันเลย
วันเดียวกันเลยเย็นวันนั้นเลย
วันที่11 วันนั้นเลย
ห่างกันแค่ชั่วโมงหรือไม่เกิน2 ชั่วโมงประมาณนั้น เขาอ่านครับ เขาอ่านครับเขาอ่านแล้วเขายอมรับว่าโอเคเดี๋ยวเขาจะจ่ายสิ้นเดือนครับ ประมาณนี้ครับ จะจ่ายสิ้นเดือนครับแต่หลังจากนั้น
โอเค
สักพักหนึ่งเขาก็ มีข้อความแปลกๆมาว่าเหมือนผมชนนิดเดียวเองนะครับ
อืม
ผมชนนิดเดียวเองนะครับ
อืม
อะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
ที่บอกเอ้ยแต่มันก็หักแล้วเนี่ยรถเรามันไม่เป็นอะไรนะเราก็หักเข้าหักออกปกติมันไม่เป็นอะไรอ่ะเราใช้งานปกติอ่ะแต่ว่า ถ้าน้องไม่ชนมันก็คงไม่หักอ่ะเนาะเราอยากให้เขาแสดงความรับผิดชอบออกมาบ้างเท่านั้นเอง
ครับ